สวัสดีครับร้าน Boyautosound นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android นะครับ ติดใน Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองพันสิบสอง นะครับ คือจะมีในระบบของ Apple CarPlay นะครับ Android Auto สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่จี นะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานในตัวส่วนของ เอ่อ Android Auto ดูนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเสียบสายไปเครื่องก็ตัดการทำงานเข้าระบบ Android Auto ได้เลย นะครับ เราสามารถฟังเพลงใช้เป็น SPOTIFY ก็ได้นะครับ อืม นะครับ เราสามารถใช้งานร่วมกับแผนที่ได้เลยปกตินะครับ นี่ครับ ก็จะมีในส่วนแอปตัวอื่นก็คือในพวกของโทรศัพท์ นะครับ หรือว่าจะใช้งานในส่วนของตัว Message นะครับ YouTube Music สภาพอากาศนะครับ
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา และมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา และต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา
สนามบินดอนเมือง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยชุมชนตลาดท่าเรือคลองเตยเข้าสู่ซอยแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุนทรโกษา
ครับ ตอนนี้เราจะลองกล้องหลังนะครับ คันนี้มีของลูกค้ามีกล้องหลังก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค
แก้ปวด
ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานผมนึกว่าจะแถลงเลยช่วงเย็นปรากฏยังไม่แถลง
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลตำรวจกำลังคัดแยกตัวสารประบดชนิดของสารเสพติดให้ชัดเจน
นี่ครับ
แต่ถึงกระนั้น
ตัวนี้ความไวในตัวเครื่องค่อนข้างเร็วมากนะครับ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจ
เลือกปุ๊บก็จะมาเลย โอเค
ทีวีออนไลน์
โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ